ราสมุส ฮอยลุนด์เหมือนจะเริ่มจับทางและปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้มากขึ้นนะครับจากหลักฐานการทำประตูติดต่อกันมาแล้ว 6 เกม ซึ่งกว่าที่เขาจะเปิดซิงตุงแรกในพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง 15 นัดด้วยกันนะครับจากนั้นเหมือนเครื่องเริ่มติดเร่งทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจากความพยายามความกระหาย ทุกอย่างมันส่งผลให้เขากลับไปอยู่ในจุดที่มีความมั่นใจอีกครั้งแน่นอนสิ่งที่อยู่คู่กับฮอยลุนด์มาตั้งแต่เด็กคือความตั้งใจและสภาพจิตใจที่มองในแง่บวกครับ ย้อนกลับไปสมัยที่ฮอยลุนอายุเพียง 10 ขวบเนี่ยที่บ้านของเขาที่ประเทศเดนมาร์กมีข้อความแปะไว้บนฝาผนังครับใจความของข้อความดังกล่าวเนี่ยระบุไว้ว่าเป้าหมายของผมคือการเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กและเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาผ่านไปราว1ทศวรรษครับเขาพิชิตสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ได้สำเร็จทั้งการได้ลงสนามรับใช้บ้านเกิดและย้ายมาร่วมทัพทีมในฝันอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชีวิตของเขาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพลิกผันอย่างรวดเร็วครับทั้งการย้ายจากโคเปนเฮเกนไปร่วมทัพสตอมกราซด้วยค่าตัวเพียง 2 ล้านยูโร จากนั้นอีก 6 เดือนค่าตัวพุ่งทะยานไปข้างหน้าหลายเท่าตัวครับจากการถูกอตาลันตาดึงตัวไปร่วมทีมจากการเปิดเผยเนี่ยค่าตัวการย้ายทีมครั้งนั้นอยู่ที่ราวๆ 20 ล้านยูโรด้วยกัน 1 ปีให้หลังความสำเร็จอีกชิ้นก็ว่ามันจบจนได้นะครับเจ้าตัวได้ย้ายมาร่วมทัพสโมสรในฝันอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมค่าตัวมหาศาลแต่แน่นอนการผจญภัยครั้งนี้มันยากกว่าครั้งที่ผ่านมาครับเพราะว่าความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงสิ่งที่แฟนบอลต้องการคือการทำประตูให้ได้มากที่สุดและต่อเนื่องมากที่สุดประเด็นนี้รอนแอตกินสันเคยให้สัมภาษณ์กับเดลี่เมลนะครับไว้ประมาณว่าการเป็นกองหน้าของแมนยูไนเต็ดมันจะมีความกดดันที่มากกว่าเดิมอยู่แล้วพร้อมกับยกเคสของโอลิวัตกินกองหน้าแอสตันวิลล่าขึ้นมาเปรียบเทียบพร้อมบอกว่าถ้ากองหน้าอย่างวัตกินยิงประตูไม่ได้2หรือ3เกมมันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่อะไรเลยครับแต่กับแมนยูมันจะเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงฉะนั้นไม่แปลกที่ในช่วงแรกอาจจะมีความกดดันเข้ามาท้าทายอยู่บ้างนะครับจากการที่ยิงประตูไม่ได้เลยแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับฮอยลุนเพราะด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเขาพร้อมผ่านช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำเหล่านี้ไปได้ครั้งหนึ่งมอร์เทนคอลินโค้ชเยาวชนของฮอยลุนเคยออกมาพูดถึงอดีตลูกทีมรายนี้ไว้นะครับโดยเขาบอกว่าฮอยลุนไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นในเรื่องของเทคนิคแต่เป็นในเรื่องของสภาพจิตใจเขาอยู่ในสนามด้วยสภาพจิตใจที่ค่อนข้างดีแม้ทีมจะตกอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายก็ตามประเด็นนี้สอดคล้องกับที่คริสเตียนมูรูนะครับอีกหนึ่งเฮดโค้ชของฮอยลุนที่เคยร่วมงานกันสมัยเยาวชนเนี่ยออกมายืนยันถึงเรื่องนี้นะครับโดยมูรูได้บอกว่าลาสมุสเป็นคนที่ชอบความท้าทายเอามากๆครับเขาเติบโตทุกครั้งที่ได้โอกาสลงสนามไปอีกจุดที่สอดคล้องจากการเล่าของอดีต2โค้ชที่ผ่านมานะครับคือการเรียนรู้ยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาย้อนกลับไปเมื่อช่วงไม่นานมานี้ครับโรบินฟานเพอร์ซี่อดีตกองหน้าของยูไนเต็ดเนี่ยมาเรียนรู้งานที่แคริงตันนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยฮอยลุนฝึกซ้อมอยู่แล้วก็ได้มีช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเดินผ่านดาร์เรนเฟลตเชอร์นะครับเพื่อจะขออนุญาตไปพูดคุยกับ RVP แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของวิธีการยิงประตู เพราะ RVP เนี่ยอย่างให้เรารู้กันว่าคือกองหน้าที่เป็นตำนานของวงการลูกหนังอังกฤษเลยก็ว่าได้ โดยเรื่องนี้ลิโอไฟดานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นไว้ว่าฟานเพอร์ซี่ได้บอกกับเขาว่าฮอยลุนเนี่ยถามคำถามมากมายเลย แน่นอนนี่คือสัญญาณของคนที่ต้องการเรียนรู้ มันเป็นเรื่องดีที่เขาอ่อนน้อมถ่อมตนแสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีสำหรับอนาคตของสโมสรแห่งนี้ซึ่งนี่คือความทะเยอทะยานของเด็กหนุ่มรายนี้นะครับที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปให้ได้มากกว่าเดิม ไม่หยุดนิ่งพร้อมเรียนรู้และเขาเองรู้ว่าการเรียนให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่าโดยเฉพาะการทำประตู ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปครับส่วนใหญ่พวกเขามักเซ็นสัญญากับกองหน้าอายุเยอะเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นลาเรียฟันเกาซลาตันอิบราฮิโมวิชหรือเอดิสันคาวานี่แต่ความสำเร็จมันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำมากนักครับกับปัจจุบันอาจแตกต่างออกไปราสมุส ฮอยลุนในวัย 21 ปีจะบอกว่าเป็นการซื้อทั้งปัจจุบันและอนาคตก็คงไม่ผิด อายุยังน้อยครับสามารถใช้งานได้ทันที และคาดหวังถึงฟอร์มดีๆในซีซั่นถัดๆไปได้ แม้ช่วงแรกเขาอาจจะต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวน ร่างกายที่ไม่ฟิตพร้อม 100% หรือแม้แต่เพื่อนร่วมทีมในสนามไม่ค่อยจะจ่ายบอลให้ จนเกิดสถิติที่ว่ากานาโชหรืออันโตนี่เนี่ยส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เฉลี่ยน้อยกว่า 1 ครั้งต่อเกมด้วยนะครับจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดมันคือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจากตัวของฮอยลุนทั้งการฝึกสุขภาพจิตใจทั้งการชอบเผชิญความท้าทาย หรือรับฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์อย่างโรบินฟานเพอร์ซี่หรือเบดดี้แมคคาร์ดี้โค้ชกองหน้าของทีม แน่นอนว่าที่กล่าวมาทั้งหมดมันไม่ได้เป็นการการันตีเลยครับว่าฮอยลุนจะมีผลงานที่เปรี้ยงป้างไปตลอดรอดฝั่งทำประตูเป็นกอบเป็นกำแต่อย่างที่บอกไปครับเรื่องอนาคตไม่มีใครรู้ได้หรือคาดเดาได้ว่าฮอยลุนจะไปจบซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้าด้วยผลงานทำประตูเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าโฟกัสที่อดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันมันแสดงให้เห็นนะครับว่าฮอยลุนมีความมุ่งมั่นมากขนาดไหน และพร้อมพิสูจน์ตัวเองในการก้าวเพื่อเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆให้ได้ครับและนี่คือเรื่องเล่าจากอดีตโค้ชบางคนของฮอยลุนกับผลงานในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ขอบสนาม INSIDE จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามขอบสนามไว้ด้วยครับ
ครับผม ครับ เปลี่ยนทุกที่ให้มีแต่ความสุขด้วยหูฟังอาซากิ ใช้อาซากิเสียงดี เบสแน่น แบตอึดคุ้มค่า หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ